สวัสดีครับ ขอรีวิว มีดแรมโบ้ใบผาน สักเล่มนะครับเช้านี้ครับ ฝัก PE ครับ แถม คลิปล็อกเข็มขัดนะครับ ด้าม เง่าไผ่ครับ สังเกตข้อไผ่ข้อนี้ให้ดีนะครับ ตรงนี้ครับ <laughs> หายากนะครับ มีรากตะปุ่มตะป่ำด้วยนะครับ ดูข้างในครับ ใบผาน คอทองเหลือง ด้าม เง่าไผ่ ด้านสันทิ้งผิวไฟ นะครับ กันสนิม ได้เป็นอย่างดี ด้านคมนะครับ ขัดขาว นะครับ สเปคมีด ใบ ยาว9นิ้ว ตัวนี้2นิ้วกว้าง2นิ้ว4หน นะครับ สันหนา3มิลครึ่งนะครับคอทองเหลือง เล่มนี้สวยครับ ด้าม6นิ้วครับ น้ำหนัก4ขีดพอดีครับ น้ำหนักเบา แล้วก็สั้น กระทัดรัดนะครับเก็บง่ายพกพาสะดวกครับ ด้ามก็โค้งงอนนิดนึงนะครับลงแลกเคลือบผิว ให้ด้วยบางๆครับเพื่อรักษาผิวเนื้อไม้นะครับ มาดูคมครับ เปิดคมเอาไว้ที่ 80-90% นี่แหละครับ ถ้าสามารถ ปาดกระดาษ ได้เป็นงูลอยน้ำแบบนี้ก็ ไม่คมก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วล่ะครับ สนใจทักไลน์เบอร์เดิมครับ 0842645977 ครับ 0842645977 ครับผม ขอบคุณมากครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับผม